สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันเอ่ออาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ อาทิตย์ที่เก้านะคะใส่เสื้อสีแดงยังอยู่ที่บ้านนะคะ เมื่อวานวันเสาร์มาได้ลงคลิปนะคะ เพราะว่าไปไลฟ์สดอยู่ที่ไอ ไอที่สะพังทองนะคะ ที่สะพังทองแข่งเรือนะคะ กับน้องอองฟองนะคะ กลับมาก็มารับสินค้าค่ำมืดเลยนะคะ ว่าจะไปเดินเที่ยวปราสาทผึ้งก็ไม่ได้ไปนะคะเพราะคนเยอะเยอะเยอะมากนะคะ ไม่มีที่จอดรถ คนเยอะๆก็เลยวรดาไม่ไม่อยากไปนะคะ ก็เลยมาโพงผ้านะคะ มาโพงผ้าก็เลยมาทำงานนะคะ ก็เลยดึกไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะ วันนี้วันอาทิตย์เราก็มาพบกันเหมือนเดิมนะคะ และวันนี้เราก็จะเป็นวันแห่ปราสาทผึ้งนะคะ วัน เพื่อนวันนี้คลิปนี้เราก็มีสินค้าดีๆ มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ในคลิปนี้เรานำเสนอเป็นผ้าซิ่นก่อนนะคะ ผ้าซิ่นสวยงามเลยนะคะ ได้มาวันนี้นะคะ แม่กี่ทอก็มาเยอะแยะเลยนะคะ สินค้ามากมายนะคะ แต่ว่าฝนไม่ตกก็ดีสาธุนะคะ ฝนไม่ตกแต่ว่าผู้คนก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ เพราะว่าเศรษฐกิจก็ยังไม่ดีคนมาก็ซื้อแต่สิ่งที่จำเป็นนะคะ วันนี้เราก็มานำเสนอนะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจสินค้าใน อี พี ไหนก็ให้ดู อี พี ด้านบนดีๆนะคะ ตอนนี้เป็น อี พี ที่เท่าไหร่น้องอองฟองดูซิ อี พี ที่เจ็ดร้อยกว่านะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องดู อี พี ให้ดีนะคะ อี พี ของเราอยู่ด้านบนนะคะ อี พี สินค้านะคะ แต่ตัวนี้เรียก number นะคะ พ่อแม่พี่เรามีแท้แน่นอนนะคะ สินค้าเรานำมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆวันมีสินค้าดีพร้อมขายสินค้างามมากนะคะ เท่าไหร่นะ คลิปที่ เจ็ดร้อยสามสิบนะคะ วันนี้เป็นคลิปที่ เจ็ดร้อยสามสิบนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ มาพบกันวันนี้เราก็นำผ้าซิ่นสวยๆนะคะ เป็นผ้าซิ่น ผ้าซิ่นชีกวางสีตะกอนะคะ สีกวางสีตะกอผ้านิ่มมากเลยนะคะ สวยงามจริงๆนะ เนื้อแน่นเนื้อหนานะคะ สวยสวยเนื้อดีเลยนะคะ เนื้อดีมากๆนะคะ จากราคาผืนละเก้าร้อยเราไม่ขายในคลิปนี้ เรามาขายพิเศษให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ วันนี้นำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคามิตรภาพนะคะ เพียงผืนนี้ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ขายในราคามิตรภาพเลยนะคะ ราคางามมากนะคะ เนื้อดีนิ่มนะคะ จากราคาผืนละเก้าร้อยเราไม่ขายนะคะ ขายเพียงผืนละห้าร้อยเก้าสิบบาทนะ ในคลิปนี้พิเศษเลยนะคะ สินค้าสวยงามขอยกเป็น number หนึ่งนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ เรามีสินค้ายกให้ท่านเลยนะคะ number หนึ่งนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ number หนึ่งนะคะห้าร้อยเก้าสิบหาซื้อที่ไหนไม่ได้นะคะ เนื้อนิ่มๆมากเลยค่ะ เนื้อนิ่มจริงๆนะคะ ผ้าชีกวางนะคะ สีตะกอนะคะ ชีกวางสีตะกอลายดักแด้นะคะ สวยนะคะ สวยจริงๆนะวันนี้มานะคะ มาแล้วมาอีกนะคะ สินค้าถ้าขายได้มาแล้วมาอีกทอแล้วทออีกนะคะ สวยจริงๆ อันนี้สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลสวยงามมากนะคะ เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเพียงผืนละห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ในคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ เจ็ดร้อยสามสิบนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบ add ไลน์เลยนะคะ add ไลน์แคปหน้าจอมาเลยนะคะสวยจริงๆนะคะสินค้านะคะสีน้ำตาลนะคะงามมากนะคะน้ำตาลเข้มนะคะสวยจริงๆนะคะ เนื้อเดียวกันมีอยู่สองผืนนะคะในคลิปนี้นะคะในคลิปนี้มีอยู่สองผืนอันนี้ number หนึ่งนะคะเพียงห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะผืนนี้นะคะสวยสวยจริงๆนะคะสีตะกอเหมือนกันนะคะมาแล้วมาอีกนะคะตัวนี้ในราคามิตรภาพเหมือนกันนะคะผืนละเก้าร้อยเราไม่ขายเราขายเพียงผืนละห้าร้อยเก้าสิบนะคะวันนี้เรานำเสนอให้เลยนะคะสวยจริงๆนะคะมาแล้วมาอีกนะคะสินค้าตัวไหนขายได้ขายดีมาแล้วมาอีกนะคะขายในราคามิตรภาพผืนละเก้าร้อยไม่ขายขายเพียงห้าร้อยเก้าสิบนะคะพ่อแม่พี่น้องเนื้อแน่นมากนะคะนะคะเนื้อแน่นนะคะสีตะกอนะคะสีตะกอสวยนะคะอันนี้เราใส่ไม่ต้องซับกาวก็ได้นะคะหรือตัดแบบเสื้อคลุมก็ได้ตัดเป็นผ้าซิ่นก็สวยสุดๆเลยนะคะถ้าดูดีๆนะคะห้าร้อยเก้าสิบนะคะขายในราคามิตรภาพเลยนะคะห้าร้อยเก้าสิบนะคะวันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ number สองนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะเข้ามาทีหลังหมดอดไม่ได้ของงามนะคะวันนี้เรานำเสนอในราคามิตรภาพนะคะเพียงห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะดูสินค้า อี พี ที่เจ็ดร้อยสามสิบอันนี้ number สองนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะเพียงห้าร้อยเก้าสิบนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสวยงามหนามากเลยนะคะเนื้อแน่นค่ะห้าร้อยเก้าสิบจากผืนละเก้าร้อยไม่ขายขายเพียงห้าร้อยเก้าสิบนะคะ ต่อมาก็มาอีกนะคะอันนี้ก็เป็นดักแด้นะคะดักแด้เนื้อแน่นนะคะดักแด้เนื้อเรียบเนื้อแน่นเกรด เอ นะคะตัวนี้ไม่มีตำหนิเลยนะคะสินค้าเราโอเคนะคะชัวร์ทุกผืนนะคะสินค้าสวยงามท่านดูดีๆนะคะเนื้อแน่นงามมากนะคะเราขายพิเศษเลยนะคะมิตรภาพให้เลยนะคะขายให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษมิตรภาพเพียงห้าร้อยเก้าสิบบาทเช่นกันนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทเช่นกันนะคะดักแด้นะคะดักแด้เนื้อฉีกวางนะคะตัวนี้ดักแด้เนื้อฉีกวางสวยงามมากนะคะเป็นลายหมี่ใหญ่นะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะวันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคามิตรภาพนะคะดักแด้เนื้อฉีกวางเนื้อแน่นมากนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะสินค้า อี พี นี้คือเจ็ดร้อยสามสิบนะคะ อี พี ที่เจ็ดร้อยสามสิบดูด้านบนนะคะก็ให้พ่อแม่พี่น้อง add ไลน์เข้ามาเลยนะคะแคปหน้าจอมาเลยนะคะสวยสุดๆเลยนะคะสวยงามมากนะคะเนื้อแน่นเนื้อหนานะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นผืนละเก้าร้อยไม่ขายขายเพียงห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ต่อมานี่ก็เป็นสีน้ำตาลนะคะสวยสุดๆเลยนะคะน้ำตาลตัวนี้งามมากนะคะสีนี้งามนะคะเป็นน้ำตาลกะปินะคะดูลายนะคะ ชีกวางเนื้อดักแด้เหมือนกันนะคะงามมากนะคะดูเนื้อดูลายดีๆค่ะเนื้อแน่นนะคะเพียงห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะท่านใดสนใจแคปหน้าจอเลยนะคะสวยสุดๆเลยนะคะรับรองสินค้าไม่มีตำหนินะคะสินค้าเกรด เอ นะคะคัดสรรมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพียง ห้าร้อยเก้าสิบบาท number สี่นะคะ ท่านใดสนใจรีบ add ไลน์เข้ามาเลยนะคะ เบอร์โทรที่ add ไลน์นะคะ ด้านบน ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ห้า แปด สาม เจ็ด ที่วรดาลอยไว้ด้านบนนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้าเนื้อดีสินค้าคัดมาแล้วนะคะ ไม่ใช่สินค้ารวมๆมานะคะ ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ดูดีๆนะคะ สินค้างามมากนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สวยจริงๆนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ พร้อมที่จะขายนะคะพ่อแม่พี่พี่น้องท่านใดพร้อมที่จะซื้อก็ add ไลน์เข้ามาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายดูดีๆนะคะ สวยงามเนื้องามละเอียดอ่อนมากเลยนะคะ เพียงห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ กติกาก็มีจริงพร้อมขายนะคะ แล้วก็มาอีกแล้วนะคะ โอเคนะคะ สินค้าของเรานะคะ ตัวนี้นำเสนอในเลยราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ลายดอกอินทนิลงามมากนะคะ มีผืนเดียวนะคะ จริงๆมีอยู่สองผืนนะคะ แต่ว่าแม่กี่ทอท่านตัดมาผืนเดียวนะคะ วันนี้วรดาก็ได้มาเดี๋ยววันหลังท่านจะตัดมาอีกนะคะ เพียงห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ สวยจริงๆนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายงามมากนะคะ ดักแด้เนื้อฉีกวางเนื้อแน่นมากเลยนะคะ สวยใส่สบายนะคะ ขอยกเป็น number ห้านะคะ ตัวนี้นะคะ ขอยกเป็น number ห้าค่ะ ในราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ช้าหมดอดได้ของสวยและงามนะคะ สินค้าเราโอเค มีจริงพร้อมขายนะคะ ไม่ได้โกหกนะคะความจริงที่เรามีของนะคะ number ห้านะคะ พูดจริงๆนะคะ ไม่ได้โม้นะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ พูดตามหลักพูดจากความจริงเลยนะคะ สินค้าเราโอเค ถ้าท่านใดอยากได้คู่ก็เดี๋ยววรดาจะให้แม่กี่ทอตัดมาให้อีกนะคะ ยังอยู่ในกี่นะคะ อีกหนึ่งผืนนะคะ สวยนะคะ สินค้าสวยงามมากนะคะ ต่อมาก็เป็นผืนนี้นะคะ ผืนนี้ดาวเด่นเลยนะคะ สามสไลด์ทีโทนนะคะ อันนี้ก็ได้มาผืนเดียวนะคะ เพิ่งได้มานะคะ สามสไลด์ทีโทนท่านดูดีๆนะคะ สวยจริงๆนะคะ เนื้อแน่นมากนะคะ เนื้อแน่น เนื้อแน่นจริงๆนะคะ เพียงผืนละห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเลยนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ชีกวางนะคะ ชีกวางเนื้อดักแด้งามมากนะคะ เนื้อแน่นจริงๆนะคะ ขายในราคามิตรภาพเพียงผืนละห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ สินค้าเราสวย สินค้าเราไม่มีตำหนินะคะ สินค้าเราเกรด เอ คัดมาแล้วนะคะ ในราคามิตรภาพเลยนะคะ อันนี้เป็น number หกนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจ add ไลน์เข้ามาเลยนะคะ แคปมาเลยนะคะ เบอร์หกค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ท่านสนใจท่านแคปไลน์นะคะ อันนี้ขอยกเป็น number หกนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ มีจริงพร้อมขายนะคะ number หกค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ ท่านใดเข้ามาช้าหมดอดได้ของไอ้คนละแบบนะคะ เพราะว่าสินค้ามีอย่างละผืนเท่านั้นนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ โอเคนะคะ ในคลิปนี้เรามีผ้าซิ่นดักแด้เนื้อชีกวางนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ อันนี้ไม่ใช่ฝ้ายเข็นมือนะคะ ดักแด้นะคะ ดักแด้เนื้อชีกวางนะคะ สวยงามมากนะคะ สวยจริงๆผืนละห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ บางกลุ่มบางที่ขายผืนละเก้าร้อยบาทนะคะ แต่วรดาขายในราคามิตรภาพนะคะ ในราคาพิเศษเลยสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคาพิเศษและในราคามิตรภาพนะคะ ขอให้ท่านดูสินค้าขอให้ท่านพิจารณาดูดีๆนะคะ แล้วเราก็จะมีผ้านะคะ ผ้าเม็ดนะคะ มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ โอเคนะคะ พ่อแม่พี่น้องนะคะ อันนี้จะเป็นการต่อนะคะ เป็นต่อเพิ่มเติมนะคะ คือผ้าเม็ดนะคะ ตัวนี้ความกว้างหนึ่งเมตร ยาวแล้วแต่ท่านจะเอานะคะ เป็นผ้าสายฝนแบบเม็ดนะคะ ปกติผ้ารุ่นนี้ขายเม็ดหนึ่งสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยนะคะ แต่วันนี้วรดามาโปรให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ ในราคามิตรภาพนะคะ เม็ดละสามร้อยบาทนะคะ เป็นผ้าเม็ดนะคะ ผ้าสายฝนผ้าเม็ดงามมากนะคะ ไปตัดเสื้อสูทตัดกางเกงได้หมดเลยนะคะ วรดาขายในราคาพิเศษเพราะอันนี้เป็นผ้าชีกวางนะคะ ชีกวางผ้านิ่มนะคะ วรดาได้มาวันนี้นะคะยี่สิบเม็ดในนี้นะคะ แล้ววรดายังสั่งทอไว้อีกนะคะ อันนี้เป็น เป็นงามมากค่ะ เพราะเป็นเป็นผ้าผ้านิ่มค่ะ ชีกวางนิ่มเอ้ยเป็นผ้าชีกวางนิ่มแหละค่ะ แต่เป็นลายสายฝนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หนักมากเลยนะคะ ท่านใดสนใจเม็ดละสามร้อยเท่านั้นนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ งามมากนะคะ ตัดกางเกงตัดเสื้อสูทสวยงามมากนะคะ สุดๆเลยนะคะ เรานำเสนอให้ท่านเพียงเม็ดละสามร้อยบาทนะคะ ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ สินค้าเรางามแท้แน่นอนเลยนะคะ สวยนะคะ เป็นผ้าเม็ดนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าเม็ดนะคะ เนื้อนิ่มนิ่มๆนะคะ ลายสายฝนนะคะ สั่งทอพิเศษมาเลยนะคะ แล้วก็เราก็ยังมีอีกนะคะ อันนี้คือหนักตึงเลย เป็นชีกวางเหมือนกันนะคะ เป็นชีกวางสีตะโกนะคะ สวยค่ะ ผ้านิ่มนะคะ งามมากนะคะ ปกติผ้ารุ่นนี้ต้องขายเม็ดละสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยจริงๆนะคะ แต่เราขายโปรให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เพียงเม็ดละสามร้อยบาทนะคะ ท่านใดสนใจ สวยค่ะวรดาตัดส่งให้ได้เลยนะคะ ความกว้างหนึ่งเมตรนะคะหนึ่งเมตร กว้างหนึ่งเมตรยาว แล้วแต่ท่านจะเอานะคะ สินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ เม็ดละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ เรานำเสนอพิเศษเลย เรานำเสนอพิเศษเลยนะคะ ในราคามิตรภาพนะคะ เพียงสามร้อยบาทต่อหนึ่งเม็ดนะคะ และเราก็ยังมีสีขาวงาช้างนะคะ วรดาขายในราคาโปรให้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เม็ดละสองร้อยบาทนะคะ ถ้าท่านใดอยากได้หรืออยากได้เป็นเข็นมือนะคะ เข็นมือเป็นผ้าสีล้วนก็มีนะคะ เม็ดละสองร้อยบาทเช่นกันนะคะ วรดาเอามาขายให้พ่อแม่พี่น้องในราคามิตรภาพนะคะ สวยจริงๆสินค้าเรางาม รับรองไม่มีตำหนินะคะ ผ้าเม็ดของวรดาไม่มีตำหนิเพราะวรดาคัดสรรนะคะ ให้พ่อแม่กี่ทอนทองงามๆมาให้เลยนะคะ จะไม่เอาชำรุดจะไม่เอาสี สไลด์จะไม่เอาสีด่างมานะคะ ของโรงงานเกรด เอ แต่ขายในราคามิตรภาพนะคะ เพียงเม็ดละสามร้อยบาททั้งหมดท่านใดต้องการแคปหน้าจอ add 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 มาเลยนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ดู อี พี ให้ดีนะคะ แล้วก็ดู number นะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ดูสินค้าให้ดีๆนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับวรดาผ้าครามช่อง YouTube น้อยๆของพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่ติดตาม ขอบพระคุณทุกคนที่อุดหนุนตลอดมานะคะ ขอบพระคุณค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะ ทุกๆคน รักจุ๊บๆ